เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคัมภีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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  เอาใจคอจะไม่เชิญแขกร่วมรับประทานอาหารเลยเหรอ
มันล้ำกะ
ฮะ
ล้ำกะไอ้กำพู
ล้ำ
ล้ำแต่กะ
แฟนแฟนเนย
ลำแปลว่าอร่อยไม่ใช่ลำแบบหมอลำ
อ๋อไม่ใช่ลำไม่ใช่ลำแบบหมอลำ
จ้ะมันลำนะกะ
ลำแปลว่าอร่อย
ไอ้กำพูลำกะ
แฟนแฟนเนย
มาจ้อยมาจ้อยลำแปลว่าอร่อย กินที่เจ้า
กิน อะไรบ้างอะเนี่ยกินไม่เป็นสักอย่างเลยอันนี้อะไรอะไรไอ้ที่
อันนี้ยำแหนม
อันนี้ยำแหนม
อันนี้ยำแหนมนี่
แล้วนี่ถ้วยเนี่ย
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง ถ้วยเนี่ย
แกงโฮะ
แกงโฮะไอ้นี่
อันนี้แกงอะไรยังเนาะนะแกงอะไรนะอีแม่ แกงอะไรนะ
ฮังเลเจ้า
แกงฮังเลเจ้า
แกงฮังเล แล้วนี่อันนี้อะไร
ลาบหมู
ลาบหมูคั่วลาบ
อ๋อลาบหมู
ลาบคั่ว ลาบเหนือ
แล้วเล่นอันนี้
อันนี้ข้าวเหนียวลืมผัวกะ
ข้าวเหนียวลืมผัวโอ้ยอย่ากินเยอะนะเจ้า
เจ้า
อย่ากินเยอะนะเจ้า
ทำไมอะเจ้า
เดี๋ยวมันจะลืมทุกอย่างนะเจ้า
มันอร่อยจนลืมผัวมันเป็นชื่อพันธุ์ข้าว
อ๋อนี่ใครทำเนี่ยน่ากินจังเลยเดี๋ยวขอชิมซะหน่อยใครทำอ่ะ
ก็อีแม่กะ
เรียกแม่ให้มันสุภาพหน่อยสิ
โอ้ยคนเหนือเขาเรียกอีแม่
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เรียก
ชิมก่อนลำกะ
คุณแม่
โอ้โหคำใหญ่เนาะ ลำกะ
หอมหอม
ลำไหม
แฟนแฟน
มาได้กระเด็น อยากจะรู้ไหมว่าใครทำจะเรียกมาให้เห็นหน้าเอาไหม
อยากรู้ ก็เรียกมาสิ อยากรู้
อีแม่ เซ็ตอย่างงานในครัวนั่นนะเจ้า
เสร็จแล้วเจ้า
มาหาแขกนะเจ้าโอ้ยนี่เจ้าไอ้กับพูคนมายามบ้านนะเจ้า
โอ้ยสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
โอ้โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยดูท่านั่งทำไม
ก็แม่มาต้องสุภาพเรียบร้อย
แล้วยังไงเนี่ยจะหอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่ด้วยกันหรือยังไงเนี่ยดูสิคะแม่
ก็ ขนของมาเลยมาขอลูกสาวแม่
ขนอะไรมาบ้างอะเจ้า
มีเพชรนินจินดาเต็มอันนี้
ไหนดูสิ
iPad ดูทันสมัยจะลูกเขยทันสมัยแม่เจ้า
เออดีมากค่ะ
อัน
อันนี้เป๋าตังเป๋าตัง
เดี๋ยว อันนี้เป๋าตังไหนขอดูเงินในกระเป๋าหน่อยได้ไหมเจ้าว่ามีเท่าไหร่
ฮะ
ไหนดูสิ
ไม่ต้องไปดู
เนี่ยโอ้โห
มีแต่ตั๋วจำนำ
แล้วมีอะไรอีก
ฮะ
โอ้
นี่
มีโทรศัพท์อีกหลายเครื่องเลย
ไอทีแม่
สุดยอดเลย
ถ้าแม่จะขายของพวกนี้ทาง iPhone เอ้ยทางอะไรนะ
ออนไลน์
อินเทอร์เน็ตออนไลน์เนี่ยแม่บอกเลยนี่จบมา
ทั้งหมดนี่ของอีปี้อะเจ้า
นะเก็บมาข้างทางเห็นมันหล่นหล่นหล่นก็เก็บมาใส่กระเป๋าเนี่ย
ไม่ใช่ไปล้วงกระเป๋าใครเข้ามานะเจ้า
แหมถ้าเป็นคนขนาดนั้นนะตายไปตั้งนานแล้วคุณรัชนี
เหรอเป็นไงลำไหม
ลำก็เจ้าลำก่อน
ลำอีกแล้วเหรอ
ลำก็เจ้า <laughs> พอแล้ว
เหนื่อยแล้วนะ
ถามจริงๆอร่อยไหม
อร่อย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 มากอันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะคุณแม่
อันนี้เป็นชุดขันโตก
ชุดขันโตก
ขันโตก
อ่า
อันเดียวกับขันแตกไหมแม่
นะ
<laughs> ขันแตกนั่นคงแบบทำอะไรไม่เป็นแล้ว
ถ้าอีสานเขาเรียกว่าพาแรง
<laughs> อ่าค่ะ
กับข้าวพาข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขันโตก
แล้วต้องมีอาหารครบอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะก็ครบแบบนี้แหละค่ะก็มี
ครับ
อืม
ยำแหนมสดอันนี้เป็นสูตรเฉพาะนะคะ
อ่า
อือฮึ
ที่บ้านแล้วก็อันนี้น้ำพริกอ่องค่ะ
น้ำพริกอ่อง
ค่ะ
ค่ะน้ำพริกอ่องแล้วก็แกงโฮะ
อืม
แล้วก็ฮังเลค่ะแล้วก็ฮังเลก็ลาบหมูคั่ว
เอ๊ะ คุณแม่ ต้องมากินที่บ้านเราเท่านั้นใช่ไหมถ้าอยากกินอ่ะ
จริงๆอ่ะสมัยก่อนก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ใช่ต้องไปเมืองเหนือ
อืม
ใช่แล้วก็ฮะ
เนาะ แล้วฟังเพลงสล้อซอดึงแต่
ใช่
ตะตอนย้อนตะตอนย้อน2
ค่ะ
วันถึง
โอ้ยได้อารมณ์เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงก็ในกรุงเทพนะคะก็หาทานได้แต่มันก็ไม่ได้มากเจ้า
อืม
นะคะ
แล้วทำไงอ่ะคุณแม่คุณแม่มีทำนอกจากทำแบบนี้ให้กินแล้วคุณแม่ทำส่งขายไปทั่วไหม
อ๋อปกติแม่ก็ขายที่ในห้างอยู่แล้วนะคะค่ะ
อ้าวเหรอ ขายอยู่ที่ไหนครับคุณแม่
ในห้างแฟชั่นไอแลนด์
แฟชั่นไอแลนด์
เป็นอีเวนต์นะคะแล้วก็ส่วนมากจะเป็นพระราม2เซ็นทรัลพระราม2อย่างเนี้ยค่ะ
โ
อ๋อ
แล้วก็มีร้านประจำอยู่ที่ไอทีสแควร์
ห
จัดสไตล์แบบขันโตกอย่างนี้เลย
หลักสี่ ไม่ใช่ค่ะมันเป็นแนวอาหารเหนืออย่างเดียว
แนวอาหารเหนือหมดเลย
ค่ะใช่
เหรอไม่ได้เป็นพาอย่างนี้เหรอ
เอาแล้วถ้าสมมติว่าผมโอ้โหไปห้างอะมันไกลบ้านใช่ไหมอยากจะสั่งคุณแม่แบบว่าสั่งแบบอาหารเหนือเป็นแบบขันโตกลักษณะนี้ไปแล้วก็เปิดเพลงตะตอนย้อนอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยได้ไหม
ค่ะ อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ลูกค้านะคะได้มาพูดคุยที่ร้านแล้วก็ทำให้แม่ดูว่าตรงนี้เราน่าจะทำแนวการตลาดได้
อ่า อ่า
นะคะเพราะว่าทุกคนก็อยากอยู่บ้านเนาะได้
อืม
อ่า
ทานด้วยกันนะคะร่วมวงทานกันหรือว่าเป็นเพื่อนฝูงใช่ค่ะ
เราก็เลยทำ ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรฮะเป็น
ก็เลยทำ ขันโตกออนไลน์
ขันโตกออนไลน์
ค่ะ
อุ้ยอีแม่เก่งนะจ๊ะอุ้ยแม่
พาไปดูหลังบ้านนี่แม่หน่อยอะเจ้า
ได้ค่ะ
ฉลาดเหมือนลูกก็ฉลาดเหมือนแม่เห็นไหมแม่คิดออกอ๋อขันโตกออนไลน์
ใช่แม่ฉลาดลูกก็ต้องฉลาดใช่
ตั้งแต่มานี่เห็นนี่ลูกกินตลอดเลยแม่
<laughs> เขาไม่ได้กลับบ้านนานแล้วค่ะก็เพิ่งมาก็กินไม่หยุดเลย
กินตลอดเลย กินไม่หยุดเลยอ่ะ
ไปต่างถิ่นมาดูสิถ้ากลับบ้านมาก็จะขาวเห็นไหม
ค่ะ
แล้วได้พาไปดูหลังบ้านหน่อยคุณแม่
ได้ค่ะ
อุ้ยยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ช่างคุณเถอะโอ้
หลังบ้านนี่ก็อยู่ตรงนี้นะเจ้า
ค่ะ
นี่มาดูทางนี้นะฮะนี่สไตล์เอาทำไมเย็นเท้าหน้าดูในบ้านแม่เนี่ยนะฮะ
บ้านแม่เย็น
ครับ
เป็นบ้านไม้สักค่ะบ้าน
มาก
อ๋อบ้านไม้สักนะคุณ
ไม้สัก
ค่ะ
แม่
<laughs> เดี๋ยวเย็นมาก
สักแล้วขลังนะบ้านเนี้ย
อันนี้ เหรอ
เป็นไม้สัก
แม่อย่าสักให้หนังเหนียวนะ
<laughs>
เดี๋ยวหมอเขาหาไอ้
มีดผ่าตัดไม่ได้
มีดผ่าตัดไส้ติ่งไม่ได้
มีอะไรบ้างคะคุณแม่ก็เหมือนที่เรากิน
ก็อย่างที่เราทานนะคะก็มีลาบหมูคั่วนะคะ
นี่เลยทำไว้แบบนี้เลยอันนี้ถ้าหน้าร้านทั่วไปถ้าไปที่แฟชั่นไอแลนด์หรือว่าไปที่เซ็นทรัลพระราม2จะเจอลักษณะนี้
ค่ะ
นี่อย่าง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
นี้เลย
ก็จะมีเฉพาะอีเวนต์นะคะถ้าเกิดที่ร้านประจำจะไม่มีเพราะว่าที่มันเล็กค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อุ้ยอันนี้ อันนี้อะไรห่อหมกลึกเป็น
ข้าวเหนียวห่อใบตอง
ข้าวเหนียวแต่ว่าห่อไว้ในใบตอง
ข้าวเหนียวใบตอง
ค่ะเป็นแบบ
อุ้ยได้
เออ
โบราณ
บรรยากาศมากๆ
อื
ค่ะ
เลย
มเอา
นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะสั่งไปกินที่บ้าน
อันนี้แหละค่ะที่
ให้มีบรรยากาศขันโตก
ค่ะ
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะนี้คุณแม่เซตคิดเซตยังไงฮะเนี่ย
อันนี้มันเซตเล็กนะคะคือเรียกว่าขันโตก3ขันโตก4ขันโตก5นะคะ
อันนี้เซตเล็กนะฮะ โอ้
3 4 5จำง่ายตรงที่ว่า
ขออนุญาตแกะ
อาหาร3อย่าง
3 อย่าง
299
299 บาท
แล้วก็จะมีพริกหนุ่มแคบหมูด้วยแล้วก็ข้าวเหนียวในเซตเลยใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ในเซตเลยใช่ไหม 299 นะ
299 ค่ะเป็นเซต3นะคะ
ข้าวเหนียวอย่างนี้เลยเซต 3โอ้แม่จัดอย่างกับโต๊ะหมู่บูชาเลยเนาะโอ
ใช่ค่ะแล้วก็เซต4ค่ะ <laughs> เซต 4เป็น399 ค่ะเซต4
้ ครับ
3
399 แกะยังไง
อันนี้ 3
ค่ะ
อีแม่
อันนี้มันจะมีตรงนี้ค่ะคุณ
เซต 4 นะฮะก็จะมียำแหนมมีไส้อั่วนะเจ้านะฮะน้ำพริกอ่องเจ้า
ค่ะมีตรงนี้จะพิเศษจะมีไส้อั่วดั้งเดิมกับไส้อั่วลดไขมันตัวใหม่เลยนะคะเดี๋ยวจะแนะนำค่ะ
โอ้ แล้วฮังเลเจ้า
ค่ะฮังเลหมู
นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเซต
แคบค่ะแคบหมูพี่หนุ่มเซตจะทานด้วยกันก็จะอร่อยขึ้น
มีอย่างนี้ไปด้วย
ค่ะ 399 เซต4ค่ะ
399แล้วนี่เซตนี่อะไร อันนี้เซต4เหมือนกัน
3 4เอ้ย3 4 5พูด
เซต 5
อืม
ผิดนะคะเซต5นะคะเซต5ก็จะมีเยอะกว่านะคะ
เซต5
เออ
ทั่วไปคือจะได้เยอะมากเลยนะคะ
ครับ
โอ
นี่ค่ะเดี๋ยวตรงนี้มันแกะยาก
้ แล้วก็ข้าวเหนียว 2แคบหมูก็2ด้วยนะฮะหนูว่ามัน
ครับ เปิดยากนะแม่
จะไหลลงนะคะคุณแม่
เนี่ยค่ะได้
เออ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่เซต 3เนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวนะคะ
เท่าไหร่นะ6ป่ะ
อาจจะเปิดยากนิดหน่อย
499ค่ะ499
499
499 บาทอันนี้ส่งทั่วราชอาณาจักรไหมฮะคุณแม่
จ้ะ ค่ะตอนนี้ก็ตั้งใจจะอยากส่งให้ทั่ว กรุงเทพอะนะคะแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องค่าส่งอยู่นะคะบางทีลูกค้าเนี่ยถ้าเขาสั่งเยอะๆเขาก็จะคุ้มหน่อยเขาต้อง
อืม
อ๋อ
ออกค่าใช้จ่ายเองนะคะตรงนี้
ขั้นต่ำ
อืม
กี่โตกฮะกี่ขัน
ตั้งใจคือ299นี้ส่งได้เลยค่ะ แต่ค่าขนส่งลูกค้าต้องออกเองไงคะ
อ๋อค่าขนส่งต้องออกเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่สถานที่ใช่ค่ะ
ให้ messenger ไปนะฮะ อันนี้คือเรียกว่าขันโตกออนไลน์นะครับตอนนี้
อ๋อ
ค่ะ
เขาทำอย่างนี้กันแล้วนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอยากจะมีบรรยากาศที่บ้านนะฮะไม่อยากออกไปไหนค่าน้ำมันเปลืองรถติดฝนตก
อืม อืม
นี่ก็ขันโตกที่บ้านเลยนะครับออนไลน์ไปวันนี้คุณแม่จะโชว์ทำอะไรให้ดูฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นยำแหนมสดเป็นสูตรเฉพาะของเราเองนะคะ
ให้รู้ว่าคุณแม่ทำเอง
ค่ะปกติทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแหนมข้าวทอดนะคะ
ครับ
ตัวเนื้อแหนมเนี่ยก็จะนิดหน่อยนะคะแต่ตัวนี้คือเนื้อแหนมล้วนนะคะพอเนื้อแหนมล้วนเนี่ย
อ๋อ โห
เวลาเราทานเนี่ยเราก็จะได้รสชาติของแหนมจริงๆเลยนะคะ
ดูแหนมเขานะฮะความพิเศษอันนี้แม่ทำแหนมเองใช่ไหม
อันนี้ที่บ้านทำเองเลยค่ะ
อือหือ
คือใส่หนังหมูเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าถ้ามีหนังหมูเนี่ยมันจะช่วยให้การยำเนี่ยการทานเป็นยำอร่อยมากขึ้นนะคะ
อ๋อมันกึดๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้กินจริงๆกินสดก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมคุณแม่
อืม
ใช่ค่ะกินสดก็ได้ไปทำแหนมผัดไข่แหนมหมกแหนม หลนอะไรได้หมดเลยค่ะทุกอย่างทำได้ทุกอย่างเลย
นะฮะ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่จะยำ
ค่ะ
อ่ะโชว์ยำแหนมให้ดูหน่อยครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
ยกขึ้นสูงๆคุณกัมพูช่วยแม่ถือหน่อย
ค่ะ
อันไหนฮะคุณแม่อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใส่แหนมเข้าไปก่อนปึ๊บ
ใส่แหนมลงไปก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ยำที่ร้านขายก็จะมีชุดเล็กนะคะ
อันนี้มันไม่ใช่ขันโตกนี่มันขันอลูมิเนียมนี่แม่
<laughs> โตกอยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อตกอยู่ข้างล่าง
เอานี้ไปก่อนเลยค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันได้ไหมฮะ
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ
ค่ะอันนี้ก็จะช่วยเรื่อง สมุนไพรไปช่วยเรื่องสุขภาพค่ะแล้วก็ขิ
อันนี้ผักชีฝรั่งเนาะ ขิงนี่ช่วยอะไรฮะคุณแม่
งสดค่ะ ช่วยเลือดลมเรานะคะจะช่วยให้ดีขึ้น
ใช่ พอทานไปนี่ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังทั้งคืนเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้พริกสดนะคะใช้
ขิงเนี่ย
มากน้อยแล้วแต่เราชอบนะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ
อันนี้เป็นพริกขี้หนูหรือชี้ฟ้า
พริกเขาเรียกว่าพริกขี้หนูเอ้ยไม่ใช่
พริกสวน
พริกกะเหรี่ยงพริกส่วน
พริกสวนพริกสวนพริก
พริกสวน
ใช่
เอาเหอะ
แต่ตรงนี้สูตรเนี่ยนะคะก็จะใช้
เอามันต้องมีนะ
ค่ะ
พริกกะเหรี่ยงนี้ไม่คุณไม่ใช่ไปหาบนดอยคุณหาได้นะ
มะนาว
<laughs> ต้องไปหาที่ไหนอ่ะ
หาแถวกรุงเทพนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ไปบนดอยนะผมเคยไปถาม
อืม
อยากซื้อพริกกะเหรี่ยงกลับว่า ไม่รู้ว่าพริกกะเหรี่ยงเป็นยังไง
<laughs>
เนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็คลุกแค่นั้นเองค่ะ
คุกพริกกระพูคุก
ค่ะ
ครับไม่เอาอะ
ค่ะ
เดี๋ยวได้กินข้าวแดง
<laughs>
<laughs>
อ๋อค่ะแล้วใส่ถั่วหรือยังคะ
เดี๋ยวใส่ทีหลังค่ะเพราะใส่ลงไปแล้วมันจะเหนียวนะคะ
อืม อ๋อในเคล็ดลับนะคะถั่ว
ค่ะ ค่ะ
รสชาติของยำแหนมแบบนี้จะต้องออกรสแบบไหนฮะคุณแม่
เนี่ยฮะขอให้คุณผู้ชมดูหน่อย
เปรี้ยว
ออกรสเปรี้ยว
ค่ะเปรี้ยวนิดหน่อย
นี่ค่ะ
แหนมเปรี้ยวอยู่แล้วไหม
เปรี้ยวเค็มนิดนึงแหนมเปรี้ยวอยู่แล้วแต่เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
อ่ะ
ใส่
คุณแม่
ก็นิดหน่อย
มะนาว
สุดท้าย
และสุดท้ายใส่นี่
ใส่ถั่วค่ะลงไปเลย
ใส่เยอะไหมฮะคุณแม่
ก็พอช้อนเดียวที่เราชอบ
ช้อนเดียว
ค่ะ
นี้
อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะคุณแม่
ถ้าชุดเล็กนี่70 บาทค่ะ
โอ้ เป็นราคาเลยนะ
เอ๊ถ้าหากว่าเป็นคนค้าขายทั่วไปสมมติว่าจะสั่ง
แหนมคุณแม่
แหนมไปแล้วก็ไปทำยำแหนมขายอย่างเดียวนี่
มีค่ะมีใช่ค่ะ
ก็มีใช่ไหมแล้วสั่งแหนมคุณแม่ได้ใช่ไหม
อืม
ได้ค่ะ
ขายยังไงฮะแหนม
ถ้าขาย1 โลนึงก็คิดแค่220 บาท
โลละ 220ถ้า
ใช่ค่ะ
มันยำได้กี่ถุงอ่ะ
เอาไปยำขายนี่
โอ้ได้ไป10ค่ะ
เหรอ
ได้เป็น 10ถุงคิดถุง
ค่ะ
อ๋อ
ละประมาณเท่าไหร่กำไรมันจะประมาณเท่าไหร่คุณแม่
70 ไงคะ 70 10ถุงก็700เราลงทุน220
โอ้ ได้ราคาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้กำพูเจ้าไอ้กำ
ฮะ
ชิมค่ะ
พูชิมมาเจ้า
ชิมค่ะ
อ๋ออุ้ยอุ้ย
ชิมเจ้าชิม
ลูกทุ่งเลยนะคะ
น่าทานฮะ
ชิมตรงนี้เลย
ครับจริงๆเกิดที่ยุโรปนะคุณแม่
โอ้
ดีค่ะ
เกิดที่ยุโรปแต่ว่าค่อยๆมาศึกษา อ่านใน Google บ้าง YouTube บ้างวิธีกินอาหารเหนืออาหารใต้อาหาร
ค่ะเกิด
ดี
อีสานนะเจ้า
ที่บุรีรัมย์เปอร์ค่ะ <laughs> โอ้ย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 หกหกหกโอ้ย
เป็นไงคะ
ล้ำมาเจ้า ล้ำก็
แฟนแฟน
พอแล้ว เป็นไง
อร่อยฮะอร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
แล้วคุณแม่มีอะไรอีกมีพริกแกงไส้อั่วขายด้วยใช่ไหม
นี่ค่ะมีพริกแกง
ไหนเป็นยังไงฮะ
อร่อยไม่ง้อครกค่ะ
พริกแกงฮะอะไรนะ
อร่อยไม่ง้อครก
ไม่ง้อครก
ไม่ง้อครก
ไม่ง้อครกเลย
แปลว่าอะไรไม่ต้องตำเอง
ไม่ต้องตำเองแล้วค่ะสมัยนี้ก็เอาไปทำได้เลยนะคะ
อ๋อ เป็นสำเร็จรูป
ค่ะสำเร็จรูปก็มีแกงโฮน้ำเงี้ยว
อืม
แกงอ่อมเมืองนะคะฮังเล
ครับ เยอะมากอ่ะ
ค่ะพริกลาบแล้วก็ข้าวซอย
ขายถุงละเท่าไหร่แม่ถุงเนี้ย
35 3 ถุง 100ค่ะ
ถุง
35 3ถุง 100
35 3 ถุง100โอ้นี่แบบทำละเอียดยิบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาไปปรุงทำยังไงคุณแม่แนะนำคร่าวๆ
ในเครื่องบด ก็จะ1 ขีดนะคะบางที1 ขีดเนี่ยถ้าทำน้ำเงี้ยวก็หมู1 โล
ค่ะ หมู 1
ครับ
ได้เลยค่ะ
โลใส่น้ำเยอะไหมคะครึ่งหม้อ
อันนี้แล้วแต่เราชอบทุกอย่างชิมเอา
อ๋อมันก็ แล้วแต่เข้มข้นชิมเอา
ครับแล้วไส้อั่วล่ะขายยังไงครับคุณแม่
ค่ะ อันนี้ตัวนี้แนะนำเลยนะคะเป็นตัวที่ ผลิตขึ้นมาใหม่นะคะโดยงานวิจัยของมหาลัยมช.นะคะ
ครับ
ขอเปิดดูได้ไหมคะ
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ค่ะดร.สุจินดานะคะเป็นคนคิดค้นนะคะ
โอ้โห
คิดค้นยังไงมันต่างไปจากอั่วเดิมๆยังไง
คือดั้งเดิมเนี่ย
มันเป็นไส้อั่วนวัตกรรมเหรอฮะแม่
ใช่ค่ะใช่เลยอันนี้พูดถูกเลยนะคะ
พูดถูกเลย
ตัวนี้ค่ะดั้งเดิมเนี่ย จะมี มันอยู่ในส่วนประกอบอยู่เนี่ย 50%
ครับ
นะคะแต่ตัวนี้มีไขมัน เป็นส่วนประกอบแค่ 30% นะคะ
โอ้
ตัวที่ทดแทนไขมันตัวนี้เนี่ยก็คือจะใช้ตัว ผงบุกกับแคปป้าคาราจีแนนนะคะ
โอ้แน่
อุ้ยจำชื่อแม่นมาก
ซึ่งตัวนี้นะคะจะทำให้ความหนืด เป็นตัวทดแทนไขมันได้ซึ่ง
ครับ
อ๋อ
ถ้าเราทำแล้วเนี่ยวิธีการมันจะมีเป็นวุ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
ค่ะ
ผสมลง
มัน
อ
ไปค่ะ
จะแทนไขมันเลย
ตัวนี้แนะนำเพื่อสุขภาพเพราะว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนนะ
ครับ เพื่อสุขภาพ ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็เบาหวานเนี่ยค่ะช่วยได้เลย
ขายยังไงครับคุณแม่ครับไส้อั่วเนี่ยฮะ
อันนี้ ขีดละ70 บาทนะคะ
ขีดละ
โลละ
ค่ะ
70
700
ค่ะเพราะว่าตัวนี้แพงมากนะคะแคปป้าคาราจีแนนนี่กิโลเป็นแสนนะคะ
โอ้แต่
นี่ อ้าวใครสนใจนะครับแม่ขันโตกออนไลน์ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้
อ่ะ
ค่ะ
แหละคุณแม่จัดให้เลยนะฮะ
ขึ้ นเบอร์ให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ออนไลน์ในเว็บไซต์อะไรต่างๆก็มีให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะก็เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับจะพาไปดูผลงานของแม่เด็กรุ่นใหม่เขาทำอะไรแบบสุดบรรเจิดจริงๆนะครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ